อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย อ่าครับผมครับสวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกม Frozenheim ใน part ที่สามนะฮะมาเดี๋ยวเราไปต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าก็ต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับผมที่ผมบอกว่าวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะส่งกองทัพออกไปสำรวจท้องทะเลกันดีกว่าเฮ้ยก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งหน่วยอีกานะฮะไปก่อนเลยปุ๊บนี่นั่งเรือเล็กไปก่อนเลยแล้วก็เราจะทำการสร้างเรือลำใหญ่นะครับผมนี่มาแล้วเรียกได้ว่าเป็นเรือไวกิ้งลำใหญ่เลยนะเนี่ยเอาแบบขนาดไหนดีครับผม medium หรือว่าจะแบบขนาดใหญ่หรือว่าจะแบบเล็กดีฮะเอาแบบใหญ่เลยดีกว่าโอ้โหไหนๆก็สร้างกันทั้งทีนะฮะเอาแบบหัว dragon แล้วเอาแบบหัว wolf ดีครับผมอันนี้เป็น wolf อันนี้เป็น dragon นะฮะเอาแบบหัว dragon ดีกว่าแล้วก็เฮ้ยใบเรือนี่ส่งผลกับความเร็วของเรือนะฮะงั้นผมจะแบบใบเรือแบบใหญ่ๆเลยละกันแต่ว่ามันจะต้องใช้หนังสัตว์ประมาณยี่สิบนะฮะอ่ะกดสร้างไปเลยนี่รู้สึกว่าจะมีในส่วนของเต็นท์ด้วยนะเห็นไหมมีการติดเต็นท์ด้วยนี่เต็นท์แต่ว่าเอาแบบไม่มีแล้วกันครับผมเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าจะออกเรือแล้วก็ไปนอนหลับกลางทะเลนะฮะเฮ้ยโอเคครับผมปั๊บนี่กดสร้างเลยเฮ้ยหนังสัตว์ขาดว่ะเฮ้ยแต่ว่าเกมนี้ไม่เป็นไรครับผมเนื่องจากว่าเรามีตลาดสักอย่างครับผมอ่าถ้าเรามีตลาดแล้วก็เราก็เข้าไปในตลาดแล้วก็ซื้อของนะฮะไหนดูซิทรัพยากรอะไรของเราที่มันแบบเยอะมากเลยตอนนี้อ่ามีในส่วนของไม้โคตรเยอะเลยฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะซื้อในส่วนของหนังสัตว์นะครับผมปั๊บนี่จัดมาหนังสัตว์ เอ้ยร้อยแผ่นเลยครับผมเกมนี้เล่นง่ายอยู่แล้วเอ้ยเหมืองหินตรงนี้รู้สึกว่าทรัพยากรมันจะหมดนะเนี่ยอ่ะเพราะฉะนั้นต้องกดคลิกตรงนี้แล้วก็ปุ๊บแล้วก็ไปหาทรัพยากรใหม่แล้วก็ผมนี่เอามาวางไว้ตรงนี้ปั๊บอ่ะจะได้มาฟาร์มหินบริเวณตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็หมดนะเนี่ยอันนี้คือโรงอะไรครับผมเฮ้ยเหมือนว่าจะเป็นเหมืองหินเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะปุ๊บคลิกตรงนี้แล้วก็เอามาฟาร์มทรัพยากรตรงเอาตรงนี้ดีกว่าเอ๊ะตรงนี้ปะเอาตรงนี้กว่าโอเคครับผมเป็นแร่เหล็กนะฮะนี่เรือเราเสร็จแล้วเห็นไหมโอ้โหรวดเร็วจริงครับมาก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอากองทัพที่เป็นทัพบกทั้งหมดนะครับผมนั่งเรือไปกับลำนี้แล้วกันอ่าปุ๊บอันนี้ธนูมานี่ทำการแยกทัพออกมาก่อนนะฮะมาแล้วโอ้โห มาทัพบกทั้งหมดมารวมตัวตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปบนเรือเลยอันนี้ก็สร้างลำใหม่แล้วฮะ ปั๊บเราต้องการเรือขนาดเดิมกดสร้างไปเลยครับผมโอเคนี่ลำแรกเสร็จแล้วปุ๊บ มาออกเรือกันปุ๊บมาจอดรอก่อนมาจอดรอก่อนกลางทะเลครับผมนี่หน่วยอีกามาแล้วปุ๊บมาเอ็งไปออกสำรวจพื้นที่ก่อนเมื่อ part ที่แล้วครับผมรู้สึกว่าผมจะเห็นอะไรบางอย่างที่บริเวณตรงนี้นะนี่ไงเห็นปะโอเคเดี๋ยวเราจะส่งทัพอีกานะครับผมไปสำรวจพื้นที่ก่อนนี่พายเรือออกมาดูแล้วปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวไปดูหน่อยซิตรงนั้นมันคืออะไรกันแน่อ่ะโอเคเรือเราเสร็จแล้วหรือยังตอนนี้เอ้ายังไม่เสร็จเหรออะไรวะอุตส่าห์กดสร้างแล้วกดสร้างมาดิปุ๊บน่ะจัดไปอันนี้คือทัพธนูใช่ไหม ปึ๊บโอ้ยอันนี้ยังมีอีกต้องสามสี่ทัพโอเคครับผม อ่าทัพอีกาไปแล้วไปสำรวจพื้นที่ก่อน นี่พายเรือโอ้ยไหนเราไปดูตรงนั้นหน่อยซิมันคืออะไรกันแน่เฮ้ยโอ้โห ผมเห็นเหมือนจะเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรบางอย่างนะผมเฮ้ยมันเป็นชายฝั่งทะเลว่ะ เป็นชายฝั่งทะเลแล้วก็มีคล้ายๆจะเป็นบ้านคนหรือว่ายังไงเฮ้ยไหนลงไปดูดิ อ่าลงไปดูหน่อยใช่ไหมครับลงมาสิ อ่าลงมาครับผม ทำการกดสำรวจโอ้ นี่ไงเราได้ทหารมาเห็นไหมโอ้โห เฮ้ยนี่ทหารใครทหารเราใช่ไหม เฮ้ยใจะเย็นเองอาจจะเย็น ออกมาก่อนผมเห็นอะไรบางโอ้ยว่าแล้วไงปะทะสิครับเพนก่อนเพนก่อน โอ้โหเฮ้ย ดีนะผมที่เราได้ทหารจากตรงนี้มาสู้ได้ไหมเนี่ยสู้ได้ไหมเนี่ย สู้เขาลูกพ่อกดใช้ skill สิป้าบเอ้ยอันนี้ดีกว่าปุ๊บอ่า สู้เขาสู้เขา มาเด้เฮ้ยสูสีมากสูสีมากครับผม เฮ้ยเราได้เปรียบว่าผมเราเหลืออีกสามคนเฮ้ยเหลือสองคนแล้วตอนนี้ เอาละว่ะเอาละว่ะสู้กันอีลงชงเชงเฮ้ยนี่นะ เฮ้ยมันเหลืออีกแค่หนึ่งคนมันเหลืออีกแค่หนึ่งคนเท่านั้น โอ้ยอดใจรอไว้ เอาว่าวัดกันแบบตัวต่อตัววัดกันแบบตัวต่อตัว มาเด้เอ้ยอย่าแพ้นะเพื่อนอย่าแพ้นะเพื่อน เอาครับเอาครับอีกทีนึง โชว์เรียบร้อยฮะโอ้โห ให้ตายเถอะกลับมารักษาตัวตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลยฮะเฮ้ยไม่เป็นไรให้มันเฝ้าตรงนี้ไว้โอเคครับผมตรงนี้เอ้ยหน่วยอีกาเราตายเรียบเลย เฮ้ยงั้นเราเอาตัวนี้ดีกว่ากลับบ้านดีกว่าปุ๊บอ่ากลับบ้านมาจะได้เอาไปรักษาตัวที่บ้านนะผมเลยจะได้กองทัพเพิ่มมาอีกฮะอ่าปุ๊บกลับมาก่อน มากลับมาก่อนกลับมาก่อนนี่เอาไปรักษาตัวที่บ้านเพราะว่าที่บ้านเรามีคุณหมออยู่นะฮะ โอเคครับผมเรือลำนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราจะกองทัพอีกกองทัพหนึ่งใส่เข้าไป แบบนี้ใช่ไหม อ่าเต็มอัตราฮะเตรียมออกเรือเอ้ยสร้างเรือลำใหม่ด้วยโชว์ นี่ฮะเรียกได้ว่าวันนี้เราจะยกทัพกันแบบเต็มรูปแบบนะฮะตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรบางอย่างเป็นรูปหัวแพะเห็นไหมเออว่ะเฮ้ย มันต้องส่งคนขึ้นไปดูนะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรไอ้นี่กลับละปึ๊บมากองทัพเรามาแล้วปึ๊บมาแล้วก็ มาก่อนเลยปึ๊บโอ้โหเป็นไงล่ะเคลื่อนทัพแล้วแล้วก็เอาเรือมาจอดตรงนี้ก่อน วันนี้เราจะทำการสำรวจมหาสมุทรทั้งหมดเลยนะ นี่ เป็นไงล่ะโอ้โหช่างเป็นกองทัพที่สวยงามนี่สามารถที่จะกดตัว ไอ ได้นะครับผมเพื่อเป็นการเอาไอ้พวกนี้ออกนะฮะชวบเห็นไหม ทีนี้เราได้เสพภาพแบบเต็มรูปแบบโอ้โหความสูงระดับนี้ มันอะไรกันนี่เกมนี้ นี่ครับล่องเรือมา โอ้โหอย่างเท่ มาครับ โอ้มาแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะเอาเรือจอดตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะคนไปสำรวจด้านบนนะฮะ มาจอดกันตรงนี้แหละ มาแล้วครับเรือเทียบท่าแล้ว เอาจอดกันสิครับทุกคน มา ลงมาเอาทำไมไม่ลงกันล่ะ ลงมาดิ เฮ้ยมันจอดไม่ได้เนี่ยมันจอดไม่ได้ครับผม แปลกมากทำไมอ่ะ นี่ไง คนลงมาดิ มันไม่ยอมลงเว้ยเฮ้ยไม่ลงก็ไม่ลงสิวะ มาวันนี้เราจะมือธนูนะครับผมเฮ้ยอันนี้ต้องเอาไปรักษาตัวก่อนเซตนี้
On my way.
อ่าเข้าไปหาคุณหมอก่อนตรงด้านนี้เลย โอเคเอาพลธนูใส่เรือเข้าไปปั๊บนั่นแหละฮะ วันนี้ไม่มีอะไรมากมันคือ part แห่งการยกทัพตีนะฮะอ่าปุ๊บนี่สร้างลำใหม่เข้ามา ปุ๊บไป ออกสนับสนุนฮะปุ๊บไปรวมตัวไปรวมตัวกันด้านนู้น มาแล้วโอ้โหมาหลายลำมาก ไอคนนี้สามารถที่จะรักษาตัวได้หรือยังยังไม่ได้เพราะว่ารู้สึกว่าทหารเราจะเต็มอัตราศึกแล้วนะตอนนี้ ไม่เป็นไรครับผมงั้นไอ้เฝ้าตรงนี้ก่อนละกัน นี่ เรารอเรือให้เสร็จก่อนตรงนี้ไปถึงแล้วหรือยังโอ้โห ค่อยๆไปครับผมค่อยๆไป มาแล้วมาแล้วนี่ผมแปลกใจว่าทำไมมันไม่สามารถที่จะเอากองทัพขึ้นไปด้านบนได้วะ เนี่ยขึ้นไม่ได้ครับผมเนี่ยคลิกก็ คลิกแล้วก็ขึ้นไม่ได้ปกติมันจะขึ้นได้เลยนะเนี่ยขึ้นไม่ได้ฮะ เฮ้ย มาขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ขึ้นก็ได้วะอ่าปุ๊บ มาจอดรวมตัวกันไว้ฮะเรือลำนี้เสร็จแล้วก็กองทัพธนูใส่เข้าไปปุ๊บ เคลื่อนพล นี่มาอีกแล้ว โอเคเตรียมพร้อมที่จะออกรบกันนะฮะตอนนี้ ตอนนี้เรามีเรืออยู่ประมาณกี่ลำสี่ลำครับผมโอเคลุยกันเลยเดี๋ยวผมจะลองออกไปสำรวจตรงด้านนี้นะครับผมเป็นหมอกขาวๆไม่รู้จะเจออะไรเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวรอให้เพื่อนมาถึงกัน ปั๊บนี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอเคก็ผมกองทัพพร้อมแล้วปุ๊บมา ไปด้วย กันไปด้วยกัน
As you wish.
ปุ๊บสามสี่ห้าลำเนี่ยนะฮะ ยกทัพมาเลย ป๊อบมาแล้วไหนดูซิว่าเฮ้ยตรงนี้มีอะไรให้สำรวจ ตรงนี้มีอะไรให้สำรวจว่าแล้วก็ จัดก่อนเลยปึ๊บทำการสแกนฮะ เฮ้ยมันจะต้องมีทรัพย์สินเงินทองอย่างแน่นอน สแกนก่อน โอเค เรียบร้อยมาเดี๋ยวเราจะมาด้านนี้ก่อนนะครับผม ไปไปไปปุ๊บ นี่ มาเด้ มันต้องมีเมืองอยู่แถวนี้เชื่อปะเพราะว่ามันส่งกองทัพมาตีเราเรื่อยๆนะฮะเกมนี้ ปึ๊บโอ้ โอ้เฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นได้ไหม น่าจะขึ้นได้อยู่นะแต่ว่า เราจะวนๆรอบๆก่อนนะผมเอาให้สุดก่อน นี่ไหนมาดูด้านนี้สิ เฮ้ย มีกองทัพของศัตรู
Attack!
เอ้ยจัดการมันสิเอาสิเอาสิเอาสิ เอาสิปึ๊บเอ้ยแต่ว่ามันไม่มีฉากการต่อสู้เลยว่ะ มันไม่มีฉากการต่อสู้บนน้ำครับผมมันมีมันเหมือนกับว่าเรือมาชนกันแล้วก็เสียเลือดแค่นั้นจบครับผมไอ้ใหญ่หวาอ่าปุ๊บมาลุยต่อลุยต่ออ่าวนไปก็วนมาอยู่นี่ครับผมหาทางเข้าไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะมาเด้มาพร้อมกัน ผมว่าเกมนะครับผมมันจะมีความบั๊กๆอยู่นะเออ ภาพในเกมค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะแต่ว่ามันจะมีความบั๊กอยู่เราก็ต้องรอให้เขาพัฒนากันต่อไปนะครับผมสำหรับเกมนี้มันจะอยู่ในช่วงของ Early Access อยู่นะอ่าปุ๊บมานี่นี่ฮะติดกันละมาติดกันเองครับผมเห็นไหมคันนี้มาชนคันนี้คันนี้ไม่ไม่วิ่งคันนี้ก็สืบไม่ยอมวิ่งอีกต่างหากติดกันเองฮะ เนี่ยมันทำให้การเดินทัพของเราแบบมีปัญหา
As you wish.
งั้นเองไปทางทางอื่นกันไปเห็นไหมเห็นไหมเออต้องเคลียร์ไม่ให้แบบชนกัน เฮ้ยมาตรงนี้ก่อนปุ๊บ อ่าเช็คตรงนี้ก่อน ฟาร์มของตรงนี้ก่อนไม่รู้มีอะไรฮะ เองก็ไปเด้เอ้ยอย่าห่างทัพกันเลยครับผมมันอันตรายตรงนี้มันไม่ใช่น่านน้ำของเรา ออกสำรวจต่อ ตรงนี้เป็นภูเขาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมามามา เฮ้ย เฮ้ยเอาคนลงตรงนี้ได้ไหม ลองเด้ ปึ๊บ เอาลงได้ว่ะอันนี้เป็นหน่วยธนู เอาคนลงตรงนี้ได้นะครับผม อ๋อหน่วยธนูป้องกันไว้ตรงนี้ดีมาก มาค่อยๆจอดก่อนตอนนี้ ปึ๊บเฮ้ย ขอจอดหน่อยได้ไหมเพื่อนปึ๊บ นิดนึงนะนิดนึงนะจอดได้ไหม
All right.
จอดได้อยู่ปึ๊บเอาคนลงฮะ อ่ะเยี่ยมนี่แหละครับผมสิ่งที่เราต้องการทำการออกไปสำรวจนะฮะ อ่ะปึ๊บโอเคเฮ้ยไปยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเห็นปะเป็นไงล่ะ มา เลื่อนเคลื่อนทับเคลื่อนทับ ปั๊บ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 มาแล้วครับผม เคลื่อนทับมาแล้ว นี่มาข้างบนมีอะไรข้างบนมีอะไร เช็คสิ มือธนูคอยสนับสนุนด้วย
All right.
มาแล้วฮะ ต้องค่อยๆสำรวจตามมาเอ้ยเอ็งไปไหนเอ็งมานี่สิ เฮ้ยเป็นบ้านคนว่ะ แล้วบ้านใครวะเนี่ยไอ้นี่มันเป็นหมู่บ้านของใครวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนต้องบุกยึดให้หมดต้องบุกยึดให้หมดอ่ะมานี่มานี่ทำการคุ้มกันก่อน ทำการคุ้มกันก่อนปึ๊บมาตรงนี้ด้วยปึ๊บอ่า โอเคทหารบุกยึดก่อนเลยฮะ ชแวบนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยข้างบนมี tower ด้วยว่ะ อันนี้เราต้องส่งคนขึ้นไปสำรวจใช่ไหมหรือว่ายังไงน่าจะใช่นะฮะแต่ว่าขี้เกียจขึ้น อ่าเฮ้ย อ่ะลุยต่อ ปั๊บมือธนู ทำการ back ตรงนี้ไว้นะฮะแล้วก็ มาแล้วฮะฐานราบเราตามไป
All right.
มามามารวมตัวกันตรงนี้ก่อนปุ๊บบริเวณชายป่า มา เฮ้ยกทัพกันมาแบบเต็มอัตราศึกนะฮะตอนนี้เฮ้ยตรงนี้เป็นลานกว้างว่ะมีสิทธิ์ลุ้นได้เจอว่ะเฮ้ยอาจจะเจอเป็นหมู่บ้านนะฮะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ขยับเข้าไปนิดขยับเข้าไปนิด ตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นทางตันฮะ เป็นหน้าผาเพราะฉะนั้นต้องกลับมาตรงด้านนี้อ่ะอันนี้ก็ลงมาตรงนี้ฮะ ปึ๊บมาลงมาลงมาลงมา เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย ตรงนี้เป็นแม่น้ำ มาครับ นี่ ค่อยๆทำการสำรวจไปเรื่อยๆนะฮะ ปึ๊บอ่าปึ๊บค่อยๆขยับครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรนะฮะ เฮ้ยแคมป์ศัตรู ถอยมาก่อนถอยมาก่อนอันตราย เฮ้ยถอยมาถอยมามาตรงด้านนี้ดีกว่าอ่า อ่ามือธนูมานี่มือธนูมานี่ อ่า โอเคครับผมป้องกันไว้ เผาสิครับผมรอเลยอยู่ เผาสิครับรอเลยอยู่อ่าเรียบร้อยฮะ ทำการเผาให้เรียบร้อยอ่ามือธนู มือธนูมาว่ะ มือธนูมาว่ะ เผาให้หมด มา ปึ๊บ มาดิครับมือธนูทำการ ยิงสิครับ เฮ้ยไปช่วยมือธนูด้วยเอาละครับ มาแล้วครับผมเกิดการรบราฆ่าฟันกันเกิดขึ้น เอามาเฮ้ยธนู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  เอาว่ะ เอาว่าบุกยึด อ่า นั่นแหละครับผมทำลายฐานใหญ่มันเลยฮะไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใดณตอนนี้ จัดไป เอาเด เอาเฮ้ยถึงด้วยว่ะโอ้มันปาไฟไปถึงฐานใหญ่ด้วยครับผม อ่าทำลายกำแพงก่อน ปึ๊บ บุกครับผมบุกครับ เอาว่ะเฮ้ยแล้วถ้าฐานมันพังนี่คืออะไรจบเกมหรือว่ายังไงครับผม อ่าปึ๊บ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 เผาให้วอดเผาให้วอดไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยกองทัพเราอยู่ครบนะเนี่ย ฮะ แค่เนี้ย เดี๋ยวก่อน นี่มันเกม <laughs> มีแค่นี้จริงเหรอ อะไรวะ อะจริงเด้ เอ้ยก็อย่างที่ผมบอกนะผมในตัวเกมมันอยู่ในช่วงของ Early Access อยู่ครับผมผมคิดว่าต่อต่อไปนะผมทางผู้พัฒนาก็น่าจะมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆเข้ามานะฮะแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวเกมยังไม่มีอะไรให้เราเล่นสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเรื่องของคุณภาพกราฟิกนะครับผมบอกได้เลยว่าเกมนี้ภาพสวยมากแล้วก็อนาคตไกลนะฮะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มาลองเล่นให้ดูแล้วกันผมหลังจากที่ไม่ได้เล่นกันมาหลายวันนะครับผมนึกว่า <laughs> มีคนทวงกันมาเยอะเหลือเกินนะครับผมเฮ้ยก็จัดให้เขาหน่อยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยจบเร็วไปหน่อยหรือเปล่าวะเนี่ย